ขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะทางด้านของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเตรียมที่จะจัดกิจกรรมทำบุญเมืองหาดใหญ่โดยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ โดยงานนี้นะคะผู้ที่ประชาชนหรือว่าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะโดยสมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลาจะร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่จัดกิจกรรมทำบุญเมืองหาดใหญ่ 5 ศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมานะคะเจ๊เองก็เผชิญกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวนะคะในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทำให้ทางด้านของสมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลานะคะจึงได้รับมอบหมายนะคะร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ในการจัดกิจกรรมทำบุญเมืองหาดใหญ่ 5 ศาสนาขึ้นซึ่งก็จะมีการจัดพิธีนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเวลา 11 นาฬิกาณบริเวณถนนธรรมนูญวิถีหรือว่าแยกโอเดียนใจกลางเมืองหาดใหญ่ประชาชนสามารถไปร่วมกันทำบุญเมืองหาดใหญ่ได้นะคะย้ำว่างานนี้เนี่ยทุกคนสามารถร่วมกันได้นะคะและที่สำคัญงานนี้ก็จะมีกิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ ขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะทางด้านของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเตรียมที่จะจัดกิจกรรมทำบุญเมืองหาดใหญ่โดยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ โดยงานนี้นะคะผู้ที่ประชาชนหรือว่าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะโดยสมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลาจะร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่จัดกิจกรรมทำบุญเมืองหาดใหญ่ 5 ศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมานะคะเจ๊เองก็เผชิญกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวนะคะในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทำให้ทางด้านของสมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลานะคะจึงได้รับมอบหมายนะคะร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ในการจัดกิจกรรมทำบุญเมืองหาดใหญ่ 5 ศาสนาขึ้นซึ่งก็จะมีการจัดพิธีนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเวลา 11 นาฬิกาณบริเวณถนนธรรมนูญวิถีหรือว่าแยกโอเดียนใจกลางเมืองหาดใหญ่ประชาชนสามารถไปร่วมกันทำบุญเมืองหาดใหญ่ได้นะคะย้ำว่างานนี้เนี่ยทุกคนสามารถร่วมกันได้นะคะและที่สำคัญงานนี้ก็จะมีกิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ